สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโนสตาคารถมือ 2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้เราจะพามาดูกระบะที่เรียกว่ายอดฮิตกันมากดีกว่านะครับ กับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ เป็น Isuzu D-Max นะครับ 2.5Z นะครับ เป็นตัว Hi-lander นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว 4 ประตูนั่นเองนะครับ ใครที่กำลังมองหากระบะ 4 ประตูแบรนด์หลักนะครับ Isuzu D-Max แบบนี้แล้วได้เป็น 4 ประตูตัวสูงเลยนะครับ เหมาะกับถนนบ้านเราจริง ๆ นะครับ ลุยได้แบบทุกพื้นที่เลยนะครับ แล้วก็สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ก็จะได้เป็นปี 2013 นะครับ ราคาอยู่ที่ 459,000 บาท เท่านั้นเองนะครับ บอกเลยว่าได้เป็น 4 ประตูตัวสูงแบบนี้ราคาเนี้ยดีมากๆเลยและได้เป็นแบรนด์หลัก Isuzu ด้วยนะครับ และคันนี้สภาพโดยรวมเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราพามาดูกันรอบคันเลยนะครับ เริ่มกันที่อย่างแรกเลยสีนะครับที่เราเห็นกันก็จะเป็นสีดำมาสวยๆแบบนี้นะครับ สภาพต่างๆนะครับ ลองดูพวกโคมไฟอะไรด้านหน้าพวกนี้ปี 13 รถประมาณ 10 ปีก็จริง แต่ถือว่าค่อนข้างใสกริบมากๆ แล้วก็ตัวนี้ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าโครเมียมโอ้โหยังแบบสวยๆใสปิ๊งอยู่เลยนะครับ ไฟตัดหมอกก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครอยากได้แบบกระบะเอาไปลุยๆหน่อยตัวสูง แล้วก็ไปกันเป็นครอบครัวได้แบบ 4 ประตูตัวนี้แนะนำมากๆนะครับ เดี๋ยวเราพาดูในส่วนของสภาพห้องเครื่องด้านในกันนิดนึงนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ มาเดี๋ยวพาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าว่าอุ้ยปี 2013 สภาพห้องเครื่องจะเยินหรือเปล่านี่นะครับ แบบสวยๆเดิมๆนี่ marking ต่างๆนะครับ อยู่ครบเลยนะครับเบรก ABS ตัวนี้มีมาให้แล้วด้วยนะครับ แล้วก็พวกนี่นะครับโครงสร้างต่างๆนะคานหน้าอะไรพวกนี้ก็คือใสๆเดิมๆมาเลยนะครับ แล้วก็รถของที่ร้านนะครับ มีรับประกันเลยนะครับ ว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ ถ้าตรวจไปแล้วเจอเนี่ยเรายินดีซื้อคืนกัน 100% เลยนะครับ แล้วก็มีรับประกันในส่วนของเครื่องเกียร์กล่องนะครับ ECU ให้ 1 ปีหรือ 10,000 โลนะครับ ตรงนี้ลูกค้าได้ไปก็เอาไปใช้งานกันยาวๆอยู่แล้วนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เราเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ รถคือเอาไปแบบพร้อมใช้เลยภาษีพรบต่อให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ได้รถไปเนี่ยใช้งานกันแบบยาวๆเลยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยราคา 459,000 บาทนะครับ มันก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองตลอดอายุสัญญาไปเลยนะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมแคปแล้วก็ส่งให้กับแอดมินได้ที่ช่องทางที่ขึ้นด้านล่างเลยนะครับ และก็เจ้าตัวนี้นะครับจะได้เป็นตัวสูงนะครับ ในส่วนของล้อเนี่ยก็จะได้เป็นล้อแม็กไปแล้วด้วยเลยนะครับ นี่เป็นแม็กขอบ 18 นะครับ ก็อาจจะมีร่องรอยกันนิดหน่อยตามอายุการใช้งานนะครับรถแต่ว่าได้แม็กไปแบบนี้ผมว่าก็สวยแล้วนะครับ เข้ากับตัวรถที่แบบว่าเป็นตัวสูงแบบนี้มากเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของสภาพนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยเป็นรถสีดำนะครับ สีก็คือแบบว่าสวยเลยไม่มีรอยอะไรให้เห็นกันแบบเป็นตำหนิใหญ่ ๆ เลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็เป็นตัวสูง 4 ประตูนะครับ นี่ใครอยากได้ 4 ประตูรถใหญ่ ๆ หน่อยนะครับเนี่ยตัวนี้แนะนำเลยนะครับ เบาะด้านหลังก็คือแบบกว้างมากๆ มีที่พักแขนตรงกลางด้วยนะครับ นี่แล้วก็ในส่วนของสภาพภายในก็ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาดูด้านหน้ากันอีกทีหนึ่งอันนี้เดี๋ยวเราพาดูรอบคันก่อนนะครับเนี่ยในส่วนของตัวด้านหลังครับก็ใช้เก็บของได้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากเหมือนพวกกระบะแคปนะครับ แต่ตรงนี้ก็ถือว่าเก็บของได้ค่อนข้างเยอะแล้ว ใครที่อยากแบบว่าเน้นบรรทุกคนนะครับ ก็ดูเป็นตัว 4 ประตูแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็เก็บของได้เยอะในระดับหนึ่งนะครับนี่ตัวนี้แล้วก็คันนี้นะครับมีข้อพิเศษอีกก็คือนี่นะครับ มีในส่วนของตัวค้ำด้านหลังมาครับ ตรงนี้แต่งมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวนี้จะมีในส่วนของกล้องมองหลังมาแล้วด้วยนะครับ นี่ ตัว 2.5Z นะครับ นี่จะมีในส่วนของกล้องมองหลังมาด้วยนะครับ นี่เป็นตัว Z นะครับนี่ ใครที่แบบว่าหาอยู่นะครับ ตัวสูงกระบะตัวนี้คุ้มมากนะครับ และได้เป็น 4 ประตูเลยด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราพาดูในส่วนของด้านในกันต่อว่าสภาพด้านในเป็นยังไงและมีออปชันอะไรบ้างนะครับเลยครับผมมาถึงภายในกันนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ เดี๋ยวพูดกันเรื่องเลขไมล์ก่อนเลยคันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 154,335 นะครับ ก็สำหรับรถที่ปี 2013 นะครับ เลขไมล์ประมาณนี้ผมว่าก็ถือว่ากลางๆปกตินะครับ ไม่ได้ถือว่าเยอะหรือว่าน้อยจนเกินไป แต่ที่สำคัญอ่ะไมล์แท้แน่นอนนะครับ รถของที่ร้านตรงนี้การันตีได้เลยนะครับ ต่อปีเนี่ยมันก็ตกอยู่สักประมาณปีละ 10,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับสำหรับเจ้าเลขไมล์คันนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยก็เป็นแบบ 3 ก้านมาแบบนี้นะครับ ก็เดิมๆปกตินะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีพิเศษในส่วนของตัวจอนะครับ ก็จะมีให้จอมาเป็นจอทัชสกรีนนะครับนี่ แล้วก็สามารถเปิดวิทยุได้อะไรต่างๆนะครับเนี่ยทัชสกรีนได้นะครับนี่ใครแบบว่าอยากได้จอทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธได้ตัวนี้แม้จะปีเก่าแต่เขาก็มีจอนะครับมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังใช้งานได้ปกติเลยแอร์ก็เป็นแบบมือหมุน manual ทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะครับคันนี้ก็อย่างที่บอกไปเลยว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับนี่ก็จะมี 5 เกียร์แล้วก็เกียร์ถอยนะครับนี่ ก็แบบเดิมๆนะครับนี่เกียร์ถอยใช้งานกันแบบง่ายๆนะครับ ใครที่แบบขับเกียร์ธรรมดาได้อยู่แล้ว แล้วอยากได้ในส่วนของกระบะที่เป็น 4 ประตู แล้วก็ได้เป็นตัวสูงแบบนี้ในราคานี้นะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับนี่ด้านหน้าเบาะผ้าด้านหลังก็เป็นเบาะผ้าสีดำเหมือนกันเลยนะครับ เข้มๆทั้งภายนอกและภายในเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับคันนี้นะครับจะเป็น Isuzu D-Max นะครับเป็นตัว 2.5Z นะครับปี 2013 นะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับราคาค่าตัวนะฮะอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับตลอดอายุสัญญาเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากได้เจ้าคันนี้นะครับก็สามารถแคปคลิปนี้นะครับส่งให้กับแอดมินของเราได้ที่ LINE แอดที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรเบอร์โน้ตก็ได้นะครับที่เบอร์ 090-997-6129 นะครับมารับรถสวยๆคันนี้ไปใช้งานกันนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราหน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆที่เข้ามากันนะครับสำหรับวันนี้โน้ตก็ต้องขอตัวลาไปประมาณนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ